สวัสดีครับพบกับผมหมีซีนะครับจานเดียวจานเด็ดวันนี้มากับเมนูไข่เจียวเด็ดเห็ดออรินจินะครับเป็นเมนูเด็ดที่ผมได้มาจากร้านข้าวต้มริมทางนะร้านหนึ่งที่ผมเคยไปกินมามันอร่อยมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เอาเห็ดเนี่ยออกมานะครับวันนี้ผมใช้เห็ดแค่สองอันพอนะครับเพราะว่าทำเป็นจานขนาดย่อมๆนะ เราก็ทำการหั่นเห็ดเป็นลักษณะแผ่นบางๆแบบนี้เลยนะครับ อย่าหั่นชิ้นหนามากนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเอาไปเจียวไข่แล้วเนี่ยมันจะสุกยากนะครับแล้วมันก็จะแข็งด้วย จากนั้นนะครับเราก็เอามาใส่ภาชนะ และนำน้ำร้อนเนี่ยมาเทลงไปนะครับทำการลวกทิ้งไว้ประมาณสักสามนาทีนะเพื่อนๆเพื่อให้ตัวเห็ดเนี่ยนิ่มลงนะครับ จากนั้นเราจะมาทำการตอกไข่กันครับเพื่อนๆวันนี้ผมใช้ไข่ไก่นะครับใส่พริกกระเทียมตำลงไปเล็กน้อยนะ จากนั้นนะครับทำการปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะครับและผงปรุงรสเล็กน้อย และใบกระเพรานะครับ แต่ดูเหมือนว่าตัวไข่เนี่ยจะน้อยเกินไปนะผมขอใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งใบนะครับเพราะว่ามีคนจะมาร่วมแจมกับเมนูนี้ด้วย ทำการตีๆคนๆให้เข้ากันนะครับ นี่เป็นการทำไข่เจียวที่ดูน่ากินมากๆเลยนะเพราะว่ามีเครื่องเยอะเลย จากนั้นตั้งเตานะครับ ใส่น้ำมันลงไปพอสมควรนะ จากนั้นนะครับตั้งไฟไปจนกว่าน้ำมันจะร้อนจัดนะครับพอร้อนจัดแล้วก็เทส่วนผสมเนี่ยลงไปเลย เราจะทำการทอดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าไข่เนี่ยจะสุกทั้งสองด้านนะครับ จะบอกว่าเมนูนี้นะครับผมได้ไปกินที่ร้านข้าวต้มร้านหนึ่งริมทางนะครับ ผมเนี่ยอยากกินเห็ดออรินจิมากเลยแต่มันมีเมนูเห็ดออรินจิผัดใช่ไหมผมก็บอกว่าอยากได้เป็นเอามาเจียวไข่ได้ไหมซึ่งทางร้านเนี่ยเขาก็ทำให้กินนะครับและมันก็ออกมาอร่อยติดใจวันนี้ผมก็เลยมาแชร์สูตรให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ จะบอกว่าตอนทอดไปเนี่ยกลิ่นหอมน่ากินมากๆเลยมีความหอมกะเพราแล้วก็พริกกระเทียมด้วยนะครับ ดีต่อใจมากๆเลยเหมือนรู้สึกว่าจะกินกะเพราเลยนะครับเนี่ย โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวเราจะทำการตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะครับ น้ำมันมันอาจจะเยอะไปนิดนึงนะแต่ว่าเราสามารถกดกดน้ำมันออกไปได้นะครับเพื่อนๆถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องความอ้วนเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ นี่น้ำมันก็ออกมาพอสมควรเลยนะครับจากนั้นก็ตักใส่จานครับ และแล้วเมนูนี้ก็เสร็จลงเรียบร้อยนะครับกับเมนูไข่เจียวเห็ดออรินจินะครับจานเด็ดจานแซ่บจานนี้นะครับกินกับข้าวต้มข้าวสวยอร่อยมากๆเลยยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่องหมีซีด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีเมนูไข่เจียวแบบเด็ดๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกผมไว้บ้างได้เลยนะครับผมจะได้ลองเอาสูตรของเพื่อนๆเนี่ยมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ดูกันแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนแล้ว ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ